คือ รูบิก Monster Go มันจะเป็นยังไงกัน ไปรับชมกันเลยผม ไปลุย สวัสดีครับพบกับช่องPAWARUT Channel นะครับผมนะผมวันนี้ครับผมผมก็จะมีสินค้ามารีวิวแล้วผมเป็นรูบิกนะครับผมและรูบิกที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะผมก็คือ GAN Monster Go EDU นะครับผมนี่นะครับผมนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะรีวิวกันให้ดูนะผมว่าแกนลูกนี้เนี่ยมันเป็นยังไงครับผมและราคาแบบสุด cool มากๆแล้วผมไปเดี๋ยวไปชมรีวิวกันนะผมว่าลูกนี้มันดียังไงผมไปไปดู โอเคครับผมหลังจากที่เราจะก่อนที่เราจะรีวิวเนี่ย ผมมีอยู่สองลูกนะคุณผู้ชม ซึ่งมันเหมือนกันเลยนะผมซึ่งลูกหนึ่งเนี่ยผมได้ผมได้ซื้อมาผมเป็นราคาที่ถูกมากๆคุณผู้ชมมีแม่เหล็กด้วยนะผมแบบแกนเลยนะผม Monster Go นะผมลูกนี้ผมซื้อมาในราคาสองร้อยสามสิบบาทนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าโคตรถูกนะผมซื้อมาจากทางร้านแกนคิวนะผมซึ่งตอนนี้เขาลดราคาอยู่นะผมจาก สี่ร้อยเหลือสองร้อยสามสิบผมใครสนใจก็ผมมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะผู้ชมนะผม นะส่วนในลูกนึงเนี่ยผมได้มาฟรีนะผมผมได้มาผมจากร้าน Candy Speed ครับผมผมได้มาจากร้าน Candy Speed นะครับผม ก็ซึ่งวันนั้นเนี่ยเขาไลฟ์สดแจกรูบิกนะครับผม แล้วผมได้เข้าร่วมไปนะผมและผมก็ได้ฟรีมาผมก็ต้องขอบคุณร้าน Candy Speed ด้วยนะครับผมที่ทำให้ผมได้รูบิกลูกนี้มารีวิวนะครับผมนะผม เนี่ยผมมาเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวผมตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมกล่องเล็กจิ๋วน่ารักเลยนะครับผมข้างในก็จะมีการ์ดแบบของแกนทั่วไปนะผม นี่นะครับผมส่วนตัวกล่องนะผมมาเดี๋ยวเริ่มมาเริ่มที่รีวิวที่ตัวลูกกันเลยผมผมจะรีวิวของจากร้านแ Candy Speed แล้วกันนะครับผู้ชมนี่นะครับผมจากร้าน Candy Speed นะครับผม มา เรื่องแรกผมเรื่องของการ cutting corner ครับผม ผมจะ cutting ให้ดูนะผม cutting คือดีมากนะครับผม เนี่ยผมสี่สิบห้าองศาเส้นตรงได้เลยนะครับผมชิวๆครับผมเกินมาอีกนิดก็ได้นะผมแต่ไม่มากนะผม ก็จะมีติดติดขัดๆนะครับผม ต่อไปเรื่องของการ reverse นะครับผม Reverse ก็ได้ครับผม reverse นี่ได้เยอะเลยนะครับผม เนี่ยผม reverse ได้เยอะมากๆนะครับผม ต่อไปเรื่องของการอ่าเฉดสีนะครับผมเรื่องของเฉดสีนะผมผมจะให้ดูนะครับผม เนี่ยผมเฉดสีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นสีที่ตัดกันได้อย่างชัดเจนนะครับผมสวยสีสวยงามมากนะครับผม มันจะแบบออกเป็น full bright นะครับผมนะครับผม เนี่ยผมนี่ก็เป็นเรื่องของเฉดสีนะครับผมมา อันต่อไปผมเป็นเรื่องของการปรับแต่งครับผมซึ่งลูกนี้ผมจะไม่แกะให้ดูนะผมเป็นการปรับแบบใช้ไขควงธรรมดาผมเป็นสกรูธรรมดานะครับผมไม่มีอ่าของ GAN แพงๆเนี่ยเขาก็จะมี จี เอส ให้นะครับผมแต่ด้วยลูกนี้มันราคาถูกผมเขาจึงตัดเรื่องของ จี เอส ออกนะผมกลายเป็นเอ่อสกรูปรับแทนนะครับผม นี่เป็นเรื่องของการปรับแต่งผมและแม่เหล็กก็ไม่มีให้ปรับนะครับผมนะเขาจะลดราคาลง แลกกับคุณภาพนะครับผม เนี่ยผมนี่ก็เป็นการปรับแต่งนะครับผม แต่ว่าลูกนี้เนี่ยถึงมันจะถูกนะผมแต่เขาให้ผิวเป็นรังผึ้งด้วยนะครับคุณผู้ชม เนี่ยผิวมันเป็นรังผึ้งนะในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับนะเออนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาให้เป็นผิวรังผึ้งด้วยนะครับผมมาครับผมต่อไปนะผมก็เป็นเรื่องของอ่าการ speed ละกันนะผมซึ่งผมบอกเลยว่าลูกนี้เนี่ย speed สุดยอดมากครับคุณผู้ชม speed แบบ speed ได้เร็วมากๆเลยนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวผมจะ speed ให้ดูนะผมมาหนึ่งสอง เนี่ยครับผมเรื่องของการ speed นะผมคือมันดีมากเลยนะครับผม คือมันออกแรงน้อยมากนะคุณผู้ชมมันออกแค่นิดเดียวเองนะครับผมปัดนิดเดียวมันก็ไปแล้วนะครับผมเนี่ยปัดนิดเดียวก็ไปแล้วผมและบวกด้วยพลังของแม่เหล็กของผมมันจึงทำให้คุมลูกได้อยู่นะผมเนี่ยผมมันคุมลูกได้อยู่นะผม และเนื่องด้วยจากร้าน Candy Speed นะผมเขาได้ทำการหยอดน้ำยามาให้ผมด้วยผมมันจึงทำให้รูบิกรุ่นนี้นะมีความนุ่มนะผมนุ่มและหมุนได้ดีเลยนะครับผมเนี่ยผม บอกเลยว่าลูกนี้ดีมากเลยนะครับผมนี่นะครับผม รูบิกลูกนี้นะครับผม เพราะว่าเลยว่ามัน very good มากใครอยากได้รูบิก GAN ที่งบน้อยนะครับผมก็สามารถไปซื้อได้เลยผมลูกนี้นะผมผมจะมีลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผมลิงก์ของทั้งสองร้านเลยผมทั้งร้าน GAN Q และร้าน Candy Speed นะครับผมผมจะมีไว้ให้สองลิงก์เลยนะครับผม เนี่ยผม นี่ก็เป็นการรีวิวรูบิก GAN Monster Go EDU นะครับผม ก็ชื่อเต็มของมันเนี่ยก็มีชื่อว่า GAN Monster Go Magnetic EDU นะครับผม บอกเลยว่าชื่อยาวมากคุณผู้ชม บอกเลยว่าลูกนี้เนี่ย very good sir มากๆนะครับผมสำหรับ GAN ในราคาเพียงเท่านี้แต่ได้คุณภาพขนาดนี้ก็คุ้มนะคุณผู้ชม คุ้มกว่าเออ GAN GAN เอ็กซ์ เอส เอ้ย GAN สามห้าหก อาร์ เอส อีกนะผมผมว่านะเออนะผมผมว่าลูกนี้คุ้มกว่านะครับผมนะก็ใครสนใจก็สามารถสั่งไปสั่งซื้อได้ครับผมนะผมแล้วสำหรับวันนี้ก็ผมต้องขอขอบคุณร้าน Candy Speed นะผมที่ทำให้ผมได้ลูกนี้ฟรีมานะครับผมนะถ้าอยากส่งรูบิกมาอีกก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมนะผมและนี่คือการรีวิวรูบิก GAN Monster Go Magnetic EDU นะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมอ่าและในอนาคตนะครับผมผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะผมไม่ว่าจะนานแค่ไหนนะผู้ชมไม่ว่าจะนานอีกหลายเดือนแค่ไหนนะผมเมื่อผู้ติดตามถึงสามร้อยคนนะครับผมถ้าผู้ติดตามถึงสามร้อยคนผมจะเก็บตังค์ซื้อ GAN สิบสอง Maglev ยู วี Coated มารีวิวครับผมใครอยากให้ผมรีวิวก็กดติดตามไว้เลยครับผมผมจะไปเก็บเงินหาซื้อมารีวิวให้นะครับผมถ้าผู้ติดตามถึงสามร้อยคนนะครับผมนะครับผมนี่นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งครับผมถ้าคลิปนี้คนกดไลค์ถึงหนึ่งร้อยคนผมจะซื้อรูบิกที่มีชื่อว่า MoyoWeilong WRM สองพันยี่สิบเอ็ด Maglave มารีวิวนะครับผมเดี๋ยวคนถ้าคนกดถึงหนึ่งร้อยคนนะผมผมจะซื้อมารีวิวนะผมถ้าผู้ติดตามถึงสามร้อยคนผมจะซื้อ GAN สิบสอง Maglev ยู วี Coated มารีวิวนะครับผมนะครับผมนี่ก็เป็นการบอกกล่าวไว้นะผมว่าผมจะทำอะไรในอนาคตนะครับผมนะเฮ้นะผมนะนะครับผมซึ่งการรีวิวในวันนี้ก็มีแค่นี้ผมใครอยากให้ผมรีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะครับผมแต่ว่าถ้าซื้อได้นะครับผม <laughs> ถ้าซื้อไม่ได้ก็อดนะครับผมนะเออนะครับผมรีวิวของผมก็มีประมาณนี้ผมสำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครชอบนะผมกดไลค์เลยนะครับผมนะผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย yeah.